านต่อเร็วทำงานต่อเร็วเร็ว
ตีไม่ปั๊มหมอ
แล้วแม่ไม่ถ่ายรูปเหรอ
ไม่ขายแล้วทำงานต่อเร็ว
ตี น้องไม่ปั๊มหมอ
ทำงานต่อเร็วเร็ว
นู่นน่ะ ไม่ปั๊มหมอไอ้เราปั๊มแล้วนะ
เอาให้ตรงตรง
เอาไปเลย ไปเลย
อ่ะ เอาเลย
อ่านกปั๊ม
เอาตรงตรง
ตรงตรงเส้น
ซึ่งมิดแดนบอกให้พักเบรกได้
นี่เน่
อ่าไป
แต่ แต่ทำไมมิดน้องไม่ได้เลย
เดี๋ยวเขา
ไป
เนี่ย
เป็นคนเอาไป
มาอ่ะ
เอา ไหน
ตรงตรงนะ
นี่ตรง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 
ตรงอะไรเนี่ย ตรงอะไร
ไหนอ่ะว้ายเป็นกระดาษเลยเออ อันนี้แปะหน่อยอ่ะแปะตรงนี้สิน้ำไม่
อ่ะ ตรง
เลยเชย
เป็น ง่ายจังแล้วกระดาษออกไปเดี๋ยวเรา
เอากระดาษวางไว้ตรงนี้ลูก
อืม
ไอ้เอาคืนดิ
นี่นี่ เฮ้ยอะไร
มิดเบนหมายวางนี่
อ่ะทำต่อ
มีคนช่วยมิดเบนมีคนช่วย
อะไร
นี่นี่
มิดเบนกัน
นี่
อะไรเนี่ย
ก่อนเอามันนี่ก่อนเอามันนี่ก่อนเอามันนี่ก่อน
ช่วยมิดเบน
ไม่เป็นปั๊มไม่เป็นอันนี้ปั๊มไหมอ่ะ นี่นี่
โซนยังเลยพอยัง
ยัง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 
ปั๊มให้หมดเลย
เอาให้หมดเลยให้หมดเลย ช่วยไม่เป็นทำงาน ใช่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 
นี่
อืม
นี่
นี่นี่
ไม่มี นี่ก็ไม่มี
เอาไปอู้ไก่ไก่ไก่น่ารักจังเลย เอกอีเอกเอกน่ารักจังเลย